โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ สนับสนุนภารกิจกองทัพเรือในการให้บริการทางด้านการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของกำลังพลกองทัพเรือ ครอบครัว และประชาชน ตามวิสัยทัศน์กรมแพทย์ทหารเรือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโรงพยาบาลหลักของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ ให้การสนับสนุนทางการแพทย์ ดูแลรับส่งผู้บาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยจากการปฏิบัติการทางทหาร ทั้งในด้านการฝึก และในพื้นที่ปฏิบัติการ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ สี่ร้อยยี่สิบ ไร่ ติดกับท่าอากาศยานอู่ตะเภา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นโรงพยาบาลตติยภูมิขนาด สี่ร้อยสามสิบ เตียง เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้บริการตรวจวินิจฉัยรักษา โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขา อาทิ เวชศาสตร์ฉุกเฉิน อายุรเวชกรรม ศัลยกรรม ศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก สูตินารีเวชกรรม กุมารเวชกรรม เวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูง จักษุกรรม โสต ศอ นาสิกรรม เวชศาสตร์ฟื้นฟู รังสีวิทยา เวชศาสตร์ครอบครัวและวิสัญญีกรรม อีกทั้งยังมีบริการคลินิกต่างๆเพิ่มเติม เช่น คลินิกผู้สูงอายุ คลินิกแพทย์เฉพาะทางนอกเวลา คลินิกแพทย์แผนไทย เป็นต้น ในด้านการรักษา โรงพยาบาลได้มุ่งเน้นในการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยที่สำคัญหลายอย่าง ได้แก่ โรคหัวใจ ซึ่งให้บริการครบวงจรทั้งศัลยแพทย์ อายุรแพทย์ และกุมารแพทย์ โดยมีศัลยแพทย์ผ่าตัดทรวงอก หัวใจ และหลอดเลือด อายุรแพทย์โรคหัวใจเฉพาะทาง ทำหัตถการสวนหลอดเลือดหัวใจ Cardiac Catheterization และกุมารแพทย์โรคหัวใจ ดูแลโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด สามารถสวนหัวใจเพื่อใส่เครื่องมือปิดรูรั่ว หรือที่เรียกว่า Device Closure การบำบัดด้วยออกซิเจนแรงดันบรรยากาศสูง เอช บี โอ ซึ่งเป็นการรักษาโรคที่เกิดจากการดำน้ำ หรือที่เรียกว่า Decompression Sickness การดูแลรักษาโรคในแม่และเด็ก ผ่านการรับรองมาตรฐานรายโรค หรือ ดี เอส ซี Disease Specific Certification สามโรคสำคัญได้แก่ ทารกคลอดก่อนกำหนด Preterm Newborn การคลอดทารกก่อนกำหนด Preterm Labor และภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ พี ไอ เอช Pregnancy Induced Hypertension อุบัติเหตุ Trauma การควบคุมโรคติดเชื้อ หรือ Infection Control ทั้งนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ขอรับการเยี่ยมสำรวจ เพื่อรับรองกระบวนการคุณภาพขั้นก้าวหน้า หรือ Advanced เอช เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนโรงพยาบาลมุ่งสู่วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์แพทย์ที่เป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ มีคุณภาพ และมาตรฐานระดับสากล การฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ และส่งเสริมการวิจัย เป็นพันธกิจที่สำคัญข้อหนึ่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตอบสนองต่อพันธกิจของกรมแพทย์ทหารเรือและกองทัพเรือ โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นสถาบันฝึกศึกษาในระดับหลังปริญญา ประกอบด้วย แพทย์เพิ่มพูนทักษะ แพทย์ฝึกหัดที่จบจากต่างประเทศ รวมทั้งแพทย์ประจำบ้านศึกษาดูงาน ส่วนระดับก่อนปริญญา เป็นสถาบันสมทบฝึกอบรมนักเรียนแพทย์ทหารชั้นปีที่หก วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า และนักศึกษาแพทย์ศึกษาดูงานระหว่างปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ก้าวสู่การเป็น Academic Hospital ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นโรงพยาบาลหลักในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือกับมหาวิทยาลัยบูรพา ตามโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย เพื่อสร้างบัณฑิตแพทย์ให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม สมดังพระราชดำรัสของพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก
เป็นความภาคภูมิใจที่ทางกรมแพทย์ทหารเรือได้เตรียมการในการผลิตบุคลากรแพทย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งจะมีพิธีลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างกองทัพเรือกับมหาวิทยาลัยบูรพาว่าด้วยความร่วมมือตามโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย วัตถุประสงค์หลักในการจัดทำบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ คือความร่วมมือในการผลิตบัณฑิตแพทย์เพิ่มตามโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย เราก็มีความพร้อมในการที่จะสนับสนุนการพัฒนาประเทศด้วยการผลิตนิสิตแพทย์หรือนักศึกษาแพทย์หรือบัณฑิตแพทย์เพื่อจะรับใช้ประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออก โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นโรงพยาบาลในพระนาม เราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อดูแลทุกสุขของประชาชนในของพระองค์ท่านนะครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ เราพร้อมที่จะดูแลประชาชนที่เป็นประชาชนของพระองค์ท่าน